ให้ดูตัวอย่างนี้หน่อที่เพิ่งเกิดนะ แต่ผมเห็นก็คือรากเขาทะลุกระถางแล้วใช่ไหมผมก็เลยดูดูดีขึ้นนะ มันดูดีขึ้นนะ แต่ว่าผมจะทำการเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันมีราก มันมีรากแล้วแบบนี้ ความแห้งหรือความชื้นมันไปถึงไหน สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเคยทำคลิปนะครับก็คือ หั่น ข้อเสน่ห์จันทร์ไปแล้วนะก็มีหลายชุดนะทั้งเสน่ห์จันทร์แล้วก็ทั้งบุษราคัมอันนี้ก็บุษราคัมนะอยู่ในตู้แต่ทีเนี้ยที่ผมเคยทำคลิปไปนะวัสดุคือเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆนี่ นะจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วทีเนี้ย ผมมาเป็นฝีเป็นฝีที่ขาใช่ไหมมันก็ <laughs> เดินแทบไม่ไหวเลยประมาณครึ่งเดือนใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ผมก็พอเดินได้แล้วเดินมาที่หลังบ้านรดน้ำต้นไม้เบิร์เหลือบมาเห็นก็คือ มันแห้งแล้วนะผมจะบอกว่ามันแห้งแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่มันแห้งแก๊กแบบนี้เลยตอนนั้นน่ะ อันเนี้ยเป็นล็อตแรกอันนี้ประมาณผ่านไปเดือนนึงแล้วนะเนี่ยมันแห้งเป็นขุยเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ผมฉีดน้ำคือตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปละแล้วตอนนี้เออคิดไปคิดมาก็คือเอาไว้เป็นประสบการณ์ก็แล้วกันเนาะ เนี่ยผมคือมาสเปรย์น้ำแต่จะบอกว่าให้สเปรย์ยังไงนะชุ่มๆยังไงนะคือถ้าเราคุยไปเนี่ยมันก็ยังแห้งอยู่นะเพื่อนๆมีแต่ถ้าเราสเปรย์ซ้ำไปเยอะๆเนี่ยคืออ่าชุ่มน้ำมากเกินไปเราจะทำให้รากเน่าได้และทีเนี้ยเหตุผลนะครับที่เขาเหี่ยว นะเหี่ยวแบบนี้ในตู้อบนะก็คือมันแห้งมากเกินไปครับสาเหตุเกิดจากอะไรถ้าเพื่อนเพื่อนสังเกตนี่นี่ผมไปโดนรากเขาเขาขาวเห็นไหมเนื่องจากว่าเขาอะมีรากแล้วเห็นไหม ที่ผมเคยบอกไปตอนแรกว่า ใช้เวลาประมาณบางอย่างข้อตาก็ครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนาะให้เราสังเกตรากเขาครับเนี่ยมันสามารถดูดซับสารอาหารได้แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะดูดน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นเขาเพื่อให้แตกใบแตกยอดเมื่อน้ำไม่พอเขาก็จะเหี่ยวแห้งแบบนี้เลยนะหนักสุดก็คือจะเป็นตัวนี้ ไอตัวผมยกยอดนะยกยอดอันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองคือมาเห็นว่าเกือบสิ้นแล้วอ่ะไม่รู้มันจะปลุกชีพขึ้นหรือเปล่านะตัวนี้ด่างสวยด้วยแหละ คือเขามีรากออกมาแล้วเห็นไหม เนี่ยมีรากออกมาแล้ว อ่ะแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยอดยอดต้นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะอันนี้นิ่งไปเลย ใบยอดมันเหี่ยวไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมาลองรื้อดูว่ามันจะเป็นยังไงนะแล้วก็วิธีการที่เราจะดูนี่ อ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหม มันมีรากขาวแล้วนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยคือเราเปลี่ยนวัสดุปลูกได้แล้วนะครับ อ่านี่แหละที่ผมบอกว่านี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผมใช้วัสดุเนาะสมัยก่อนเนี่ยก็คือเราจะใช้มะพร้าวสับนะครับหนึ่งส่วนแล้วก็ดินหมักใบก้ามปูหนึ่งส่วนแล้วก็มีเวอร์พวกเพอร์ไลท์หรือหินภูเขาไฟหนึ่งส่วนผสมบางๆนะครับแล้วก็จะใช้เป็นปุ๋ยพวกละลายช้าแบบนี้ใส่เข้าไปนิดหน่อยที่ก้นกระถางเพื่อให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็มันจะไม่มีอาการแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยเหตุผลที่ผมใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวนั่นคืออย่างที่เคยบอกไปก็คือเราไม่มีเวลานะเราก็มันเร่งด่วนจริงๆนะครับเราก็จะใช้ไอตัวมะพร้าวสับของเราเนี่ยแช่น้ำไว้เลยนะครับคืนหนึ่งก็ได้หรือไม่แช่ก็ได้คั้นๆตามคลิปที่เคยทำบอกไปนะแล้วก็มาสามารถเอามาหั่นตาหั่นข้อทำยอดได้เหมือนกันแต่ข้อเสียของมันก็คือเราจะต้องคอยระมัดระวังนะครับคือถ้ามันมีรากแล้วรากเนี่ยมันก็จะดูดซับความชื้นสารอาหารเข้าไปแล้วก็จะทำให้ตัว วัสดุปลูกของเรามันแห้งแบบนี้นะฉะนั้นเราต้องคอยหมั่นดูแล้วก็เปลี่ยนให้เขาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนฮะก็คือโดยใช้วัสดุปลูกของผมนี่แหละนะเราก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปแบบนี้นะเพื่อนๆอ่ะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนคิดว่าไม่น่าน่าจะเปิด อันนี้ก็น่าจะประมาณสักครึ่งเดือนได้ละมั้งจำไม่ได้นะนี่คือบุษราคัมนะ หน่อเริ่มมาแล้วนี่เพื่อนๆบุษราคัมหน่อมาแล้วข้างข้างบนนี่คือน่าจะแห้งๆหน่อยละอันนู้นแห้งเยอะด้วยนะดูดูดูนู้นนี่นะแห้งเยอะแต่หน่อเริ่มขึ้นแล้วเกือบทุกกระถางเลย โอ้อันนู้นอันนู้นอันนู้นมานะมาเยอะละนี่เห็นไหม ขึ้นทุกหน่อ ทุกกระถางเลย อันนี้ยังไหม มองมองไม่เห็นเอียง แต่ฝั่งนู้นนู่นน่าจะทุกกระถางแล้วนะอ่ะเพื่อนๆดูดิว่ามันทุกกระถางไหม ผมมองไม่เห็นตาไม่ค่อยดีด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ระหว่างตัวนี้น่าจะเป็นยกยอดเสน่ห์จันดำนะเพื่อนๆผมน่าจะยังไม่ได้ลงคลิปแต่ผมทำคลิป ยกยอดไปแล้วแหละ อ่ะ เราจะมาแกะดูกัน นะว่ารากเขาเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บนึงนะขออนุญาตแป๊บนึง เขาจะมาเขาสับอย่างนี้แหละ ลองพื้นไว้ก่อนอันนี้ส่วนผสมก็แล้วแต่ว่าใครจะมีมากมีน้อยยังไงนะเพื่อนๆประมาณนี้นี่ผมจะใส่ประมาณนี้ เกือบครึ่งกระถาง แล้วผมก็จะเอาปุ๋ยละลายช้า นี่ประมาณหยิบมือหนึ่งนะเพื่อนๆโรยเข้าไป โรยไปแบบนี้ แล้วคุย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 นิดนึง อ่ะแล้วก็ลองนิดนึง อืมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูรากกันนะครับ เราจะลำบากนิดนึงนะผมมันยังเจ็บขาอยู่เลยนะเพื่อนๆ <laughs> ผมเจ็บขาอยู่เลยนี่อันนี้คือรากที่เรายกยอดเนาะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่เป็นข้อยกยอดนิ่มไหมยังไม่ค่อยนิ่ม แต่มันแห้งแล้วไง จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ได้รากมาสามเส้น อ่ะกำลังสวยๆ ถ้าเห็นก่อน ถ้าเห็นเร็วกว่านี้สักหน่อยหนึ่งก่อนหน้าก็น่าจะ work อยู่ เทคนิคก็คือกองเป็นภูเขาก่อน ภูเขาสร้างภูเขาตรงกลาง แล้วก็เอารากไว้ แล้วก็เอารากอะไว้ตรงขอบกระถาง แล้วก็เอาตรงเนี้ย นะครับ วางไว้ แล้วก็วางไว้แล้วเราก็จัดรากแบบนี้ อันนี้มีสามเส้นก็เอาไว้อยู่คนละฝั่ง กดลงไปนิดนึง อย่าขึ้นสูงมาก แล้วก็ ค่อยๆใส่ไป ระหว่างช่วงนี้ เอาปุ๋ย โรยไปสักหน่อยหนึ่ง ข้างต้น แบบนี้ อ่ะโรยดักหน้าไว้นิดนึงนะ แล้วก็ใช้วัสดุปลูกครับ จริงๆมันต้องใช้มะพร้าวสับอะเล็กกว่านี้หน่อยนะ แต่ผมไม่มีไง ผม ของเก่าที่ใช้แล้วมันเหลือ ก็เลยเอามากดข้างๆนิดนึง เพื่อไม่ให้มันขยับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ปุ๋ยถามว่าเมื่อกี้ใส่เยอะไหมมา ตัวนี้ที่ผมสั่งมามันเป็นปุ๋ยละลายช้าสี่เดือนนะเพื่อนๆ มันก็จะปล่อยแบบปล่อยปุ๋ยไม่เยอะมาก เราก็ใส่เราก็จะใส่ประมาณนี้ อันนี้สำหรับในกรณียกยอดนะ ส่วนทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมอ่ะก็จะเอาไปวางไว้ แล้วก็รดน้ำนะรดน้ำแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก สอง สองถึงสามชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ตัววัสดุปลูกเนี่ยมันหมาดๆนะครับ เราก็จะเอามาไว้ในตู้อบต่อไป ส่วนใบเนี้ยที่มันเหี่ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการตัดทิ้งนะ แต่ผมไม่ได้เอากรรไกรมา ผมก็จะปล่อยไว้ก่อนนะ ไว้ตัดทีหลัง ก็ทำให้เพื่อนดูประมาณนี้เนาะ มาเช็คต่อ ทีเนี้ยเดี๋ยวมาคุยให้ดูว่าอันเนี้ยผมสเปรย์ไว้แล้วสำหรับต้นนี้เนาะ ผมสเปรย์ไว้แล้ว แล้วก็ลองมาดูนะว่าหน้ากระถางปกติเนี่ยมันเหมือนแบบ เฮ้ย ดู ดูดีขึ้นนะ มันดูดีขึ้นนะ แต่ว่าผมจะทำการเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันมีราก มันมีรากแล้วแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาถอดกันว่าตอนที่เราสเปรย์ไปอ่ะ ความแห้งหรือความชื้นมันไปถึงไหน เราลองคุยดูนี่ แค่ แค่ผิวมันเอง เห็นไหม นี่ แค่ผิวมันเอง เพราะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีรากแบบนี้แล้วนะ ก็รื้อเลยครับ ดีที่สุด อ่ะ บีบ ปั๊บ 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 อืม ค่อยๆนะ ราก รากทะลุกระถางแล้วมันจะยากนิดนึง ต้องไอ้นี่นิดนึง โอ้ย อ่ะ นี่ เห็นไหม อันนี้คือรากเขา อืม อืม รากกำลังดี กำลังสวยเลย นะฮะ รากกำลังสวยเลย ใช้ได้ มีสองหน่อด้วยนะ อันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นข้อของเสน่ห์จันดำครับ ผมก็จะใช้กระถางเดิมนี่แหละเพื่อนๆ ใส่ไปเลย อันนี้ก่อนนะ ก็โรยปุ๋ย สีจะจะแปลกๆนะรอบเนี้ย เพราะว่าสั่งแบบผสมเองมาครับ มันถูกกว่าหน่อย สีถ้าวางรากปุ๊บกลัวรากมันหักจะประมาณนี้ หน้ากระถางจะเป็นแบบนี้ ถ้าด้านข้างก็จะประมาณนี้ เราก็จัดรากนิดนึง นะพยายาม ขยายรากให้มันแบบทั่ว ทั่วกระถางหน่อย ปวดฝีด้วยใครเคยเป็นฝีบ้าง โคตรทรมานเลยพี่เอ้ย ยังไม่ได้ไปผ่าเลยนะกินยาก่อนรอให้มันยุบก่อน ถ้าผ่าไหวก็จะผ่า ถ้ามันไม่ไหวค่อยไปผ่า <laughs> ครึ่งเดือนแล้ว เกือบทับแล้ว อ่ากดกดนิดนึงไม่ต้องกดแน่นเพราะว่าเดี๋ยวเราลดน้ำนะมันก็จะยุบลงไปอีกนิดนึงนะก็ปล่อยมันแค่นั้นอันนี้เราก็จะใส่แบบล้นๆไปก่อนการมันยุบกรณีกรณีนะครับกระถางที่เปลี่ยนมาแบบนี้ครับผมก็จะลดน้ำแล้วก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปแหละว่าลดน้ำแล้วก็ปล่อยให้มันหมาดๆแล้วค่อยเอาตู้เข้าตู้อบเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เลยสำหรับการย้ายกระถางข้อตาจากวัสดุปลูกที่เป็นมะพร้าวที่เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำอย่างเดียวเออก็ทุกสิบห้าวันนะไม่ใช่ทุกสิบห้าวันสิก็คือถ้าเราทำเนี้ยประมาณสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนหรือเดือนครึ่งสองเดือนก็แล้วแต่นะเราสังเกตก็คือถ้ามันมีรากนะครับ ถ้ามันมีรากเนี่ยแบบนี้ ต้นนี้เห็นไหมเนี่ยหนอหนอขนาดเนี้ย มันก็มีรากแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันดูสิ นี่อันนี้หนอขนาดนี้อุ้ย อันนี้ยังรากยังไม่โผล่ มาดูหนอขนาดนี้เนี่ย หนอขนาดนี้นะอันนี้ไม่ดูที่มีรากยัง อันนี้ อันนี้ก็ยังยังไม่โผล่ แต่เห็นขาวๆตรงนี้แล้วไหมเนี่ย ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะ แต่มันแห้งแล้วไงนะมันแห้งแล้ว ถ้าแกะก็น่าจะมีนิดนึงแล้วล่ะ เดี๋ยวดูอันนี้ อันนี้ประมาณนี้มีมีรากไหม ผมมองไม่เห็นในกล้อง อันนี้ก็ยัง แต่ความชื้นน่าจะแห้งเดี๋ยวลองคุยดูนะ นี่ความลึก อันนี้ชื้นไปประมาณหนึ่งเซนนะเพื่อน หนึ่งเซน จริงๆต้องมาสเปรย์น่าจะทุกเจ็ดวันถ้าดูแล้วเนี่ยทุกเจ็ดวันเพราะตรงนี้ผมตู้อบมันใหญ่นะตู้อบมันใหญ่แล้วก็มันจะค่อนข้างความร้อนหรือว่าอบเนี่ยสูง อ่ะแล้วเพื่อนๆว่า ตัวเนี้ย ช้างเหลือง เพื่อนๆว่าจะมีรากไหมถ้าผมเด็ดอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวดู ดูพื้นก่อนปั๊บ โอ้ยมีนี่ไง อันนี้ยกยอด หูช้างด่างเหลืองนะเพื่อนๆรากเขามีแล้ว เออเดี๋ยวลืมบอกว่าเมื่อกี้กระถางเล็กอะทำไมไม่โรยหน้าจะบอกว่า กระถางมันยังเล็กอยู่นะครับกระถางเล็กต้นเล็กอยู่ใส่แค่ด้านล่างอย่างเดียวก็พอแล้วแห้งหมดเลยอะเพื่อนๆดูดิ ผมละเลยไม่ค่อยได้ ไอ้เนี่ย จริงๆอ่ะ จริงๆนะครับเอาแบบง่ายๆนะเพื่อนๆก็คือจริงๆอ่ะไปแช่น้ำมันก็จะหลุดหมดเลยนะเนี่ย ไปแช่น้ำอะครับจะกระทบกระเทือนน้อยด้วยควรจะเอาไปแช่น้ำดีกว่าแล้วทำไมผมไม่ทำ ขี้เกียจลุกเจ็บขาครับเป็นฝีผมเป็นฝีเพื่อนๆผมเป็นฝีผมก็เลยต้องใช้วิธีค่อยๆตะกุยตะกุยตะกุยใหญ่ๆๆๆเอาคือถ้าผมขยันหน่อยนะผมก็จะไปแช่น้ำมันจะง่ายกว่าแล้วก็รากมันจะไม่ค่อยช้ำด้วยครับถามว่าผมเสี่ยงไหมคือจะบอกว่าหูช้างด่างเหลืองผมก็ยังมีหลายต้นที่สวยๆไง <laughs> อันนี้คือยกยอด ต้นแม่ที่มันสวยอะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะทันรอดหรือเปล่า มีตาอย่างน้อยก็มีตาตรงนี้ตา อันหนึ่งละ แล้วเราก็ แกะลอกไอ้ตรงที่ว่ามันจะทำให้เน่าเนี่ยออกไปได้ ออกไปตอนนี้ก็โล่งๆละ มีหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตาโอ้ยเอาเหอะเหลือเฟือใช้สเต็ปเดิมพูน ให้สูงสูง พูนให้เป็นภูเขาสูงสูงเพื่อที่เพื่อที่เราจะใส่อย่างเงี้ยมุมๆนะแล้วรากมันก็จะคุม เราก็เปิดปลายรากแบบนี้เปิดปลายรากให้มันคุมทั่วๆเห็นไหมให้มันคุมทั่วๆแบบนี้เห็นไหมฮะ เราจะเปิดปลายรากแบบนี้เนาะ เราก็กะว่าเราจะ ประมาณไหนเนาะพยายามเบามือนะครับถ้าเราเปลือยรากแบบนี้แล้ว ใส่ได้เลยครับ เราก็เขย่าเขย่าเขย่านิดนึง โอเคแล้วเราก็จะหยอดปุ๋ย ตึ๊บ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  นิดนึงข้างบนเพราะว่ามันใหญ่แล้ว เป็นยกยอดอ่าแล้วเราก็ใส่แบบนี้ ครับกดข้างๆ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งกระถางก็แล้วกันเนาะ มันก็จะได้แบบนี้ฮะ อันนี้อันนี้ให้ให้ดูตัวอย่างนี้หน่อที่เพิ่งเกิดนะแต่ผมเห็นก็คือรากเขาทะลุกระถางแล้วใช่ไหมผมก็เลยรื้อมาอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆคือยังไงไม่รู้อะถ้ารากทะลุกระถางปุ๊บเนี่ยคือแกะออกมาเปลี่ยนเลยครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่วัสดุปลูกเหมือนเดิมนะ ก็ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะคงความชื้นได้ค่อนข้างดีกว่านะ โอเค อันนี้คือตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู นะรากเขามีแล้วก็ค่อยๆแกะนะครับ อ่าย้ายกระถางเนาะเป็นตัวอย่างหลังจากที่เราชำข้อตาทั้งแบบ ง่ายๆที่เคยทำคลิปไปแล้วเนาะก็คือมีแบบหลายอย่างอ่ะก็คลิปนี้ก็คือเขาเรียกว่าการดูแลต่อแต่ถ้าดูแลดีก็ไม่ต้องพลาดแบบผมผมต้องบอกว่าเคสนี้ถือว่าพลาดนะครับถ้าใครชำข้อตาแบบผมแล้วนะเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูเนาะสีสังเกตเห็นไหมสีตรงเนี้ยอันนี้แสดงว่าเขาโดนแดดเยอะกว่านะครับแล้วก็ความระเหยของน้ำมันเยอะไปแล้วก็เอามาสเปรย์เพิ่มนะครับมันดูทุกสามวันสี่วันเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะอย่างผมนี่ทิ้งไม่นานเกินไปนะส่วนฝั่งนี้คือมันยังมีความเข้มของวัสดุปลูกอยู่แสดงว่าความชื้นมันยังคงอยู่นะแต่ก็เริ่มน่าจะสเปรย์ได้แล้วเพราะว่าพวกนี้เห็นไหมว่ามันมันเหมือนอ่าเขาเรียกว่าความชื้นหายไปนะมันไม่มีความชื้นแล้วนะก็เดี๋ยวมันจะพลาดแบบผมนะครับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆและหลายท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย